นี้นะคะทุกคนเป็นยาสีฟันออร์แกนิกที่ผู้เชี่ยวชาญคิดมาครบจบในหลอดเดียว ตัวนี้นะคะเป็นแปรงสีฟันรุ่นแอนตี้แบคทีเรียเป็นของ DR.J เหมือนกันค่ะ ที่เราเลือกใช้ยาสีฟันและแปรงสีฟันของ DR.J นะคะเพราะเขาแก้ปัญหาช่องปากของเราได้ตรงจุดมากๆ ตัวนี้นะคะทุกคนปลายเรียวแหลมขนาด 0.01 มิลลิเมตรขนแปรงชั้นในนะคะ ผสมผง charcoal เพื่อลดความชื้นและยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย กลิ่นปากก็คือไม่ได้เลย แต่จะบอกว่าฉันไม่กลัว เพราะว่าฉันมีตัวช่วยดีๆ นั่นก็คือตัวนี้เลย DR.J น้ำยาบ้วนปากออร์แกนิกกลิ่นโรสช่วยลดการระคายเคือง ดูแลสุขภาพเหงือก และช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ลดการสะสมของแบคทีเรียทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น